รีบอัปเดตด่วน iOS สิบหกจุดห้าจุดหนึ่ง และ macOS สิบสามจุดสี่จุดหนึ่ง มาพร้อมการอุดช่องโหว่ที่เสี่ยงถูกแฮกเกอร์โจมตี Google ปล่อยโฆษณาชุดใหม่ออกมาโปรโมท Pixel พร้อมเหน็บ iPhone แบบตลกขบขัน อี ยู ให้ผ่านร่างกฎหมายบังคับให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต้องสามารถถอดเปลี่ยนแบตได้ iPhone ก็ไม่รอด ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ Apple ปล่อย iOS สิบหกจุดห้าจุดหนึ่ง iPadOS สิบหกจุดห้าจุดหนึ่ง macOS สิบสามจุดสี่จุดหนึ่ง และ watchOS เก้าจุดห้าจุดสอง ออกมาให้ผู้ใช้งานได้อัปเดต ซึ่งไม่ควรเพิกเฉยต่อการอัปเดตในครั้งนี้ เนื่องจาก Apple ระบุว่ามีการแก้ไขช่องโหว่ที่เสี่ยงถูกแฮกเกอร์โจมตีด้วย ซอฟต์แวร์ดังกล่าวมาพร้อมกับการปรับปรุงด้านความปลอดภัยที่สำคัญ ตามเอกสารสนับสนุนความปลอดภัยของ Apple ระบุว่ามีการแก้ไขช่องโหว่สองรายการที่อาจเปิดทางให้แฮกเกอร์โจมตีระบบได้ ช่องโหว่สองรายการได้แก่ ช่องโหว่ kernel ที่อาจส่งผลให้เกิดการใช้รหัสได้ตามอำเภอใจ แต่ปัญหานี้มักถูกนำไปใช้ใน iOS สิบห้าจุดเจ็ด หรือเวอร์ชันก่อนหน้า ดังนั้นการอัปเดตมาใช้ iOS สิบหก จะช่วยให้อุปกรณ์ปลอดภัยจากช่องโหว่ดังกล่าว นอกจากนี้ยังมีช่องโหว่ WebKit ที่ปล่อยให้เว็บไซต์ที่เป็นอันตรายรันโค้ดได้ และดูจะเป็นภัยคุกคามที่ถูกโจมตีมากที่สุด ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ อี ยู ให้ผ่านร่างกฎหมายบังคับให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต้องสามารถถอดเปลี่ยนแบตได้ iPhone ก็ไม่รอด ล่าสุดสหภาพยุโรป European Union อี ยู ผ่านร่างกฎหมายใหม่บังคับให้ผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งรวมถึงสมาร์ทโฟนจะต้องออกแบบและผลิตอุปกรณ์ให้ผู้ใช้สามารถถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เอง ซึ่งจากรายงานเผยว่ากฎหมายนี้จะมีผลบังคับใช้ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ก็อาจจะเลื่อนออกไปถ้าหากผู้ผลิตรายใหญ่ไม่เห็นด้วยกับกฎหมายใหม่ ถ้าหากกฎหมายใหม่นี้ถูกบังคับใช้จริงในวงการสมาร์ทโฟนไม่ใช่แค่ iPhone เพียงเจ้าเดียวที่จะได้รับผลกระทบ แต่มีอีกหลายแบรนด์รวมถึง Samsung จะได้รับผลกระทบเช่นกัน เพราะสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในปัจจุบันผู้ใช้ไม่สามารถถอดแบตเตอรี่เปลี่ยนเองได้แล้ว สำหรับสาเหตุที่ทาง อี ยู ต้องออกกฎหมายควบคุม เป็นเพราะปัจจุบันแบตเตอรี่ถูกนำไปใช้เป็นจำนวนมาก นอกเหนือจากสมาร์ทโฟนแล้ว ยังมีกล้องถ่ายรูป แท็บเล็ต หรือแม้แต่จักรยานไฟฟ้า ซึ่งเมื่อแบตเตอรี่เสื่อมสภาพจะกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ถ้าหากนำไปกำจัดไม่ถูกวิธี อย่างไรก็ดี กฎหมายดังกล่าวจะส่งผลบังคับใช้ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด หรืออีก สี่ ปีข้างหน้า ซึ่งก็ทำให้บรรดาผู้ผลิตมีเวลามากพอที่จะออกแบบอุปกรณ์ของตนเอง ให้สามารถถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ ซึ่งต้องติดตามกันต่อไปครับ ที่มา mashable ดอท คอม Google ปล่อยโฆษณาชุดใหม่ออกมาโปรโมท Pixel พร้อมเหน็บ iPhone แบบตลกขบขัน โฆษณาชุดใหม่ของ Pixel ที่ Google ปล่อยออกมาให้ชมทาง YouTube มาพร้อมกับแคมเปญ Best Phone Forever ซึ่งดูเหมือนล้อเลียนคำว่า Best Friend Forever ด้วยการนำเสนอสมาร์ทโฟน Pixel กับ iPhone กำลังคุยในฐานะที่เป็นเพื่อนกันมาหลายปี ภาพยนตร์โฆษณาในแคมเปญ Best Phone Forever มีทั้งหมด ห้า เรื่อง ได้แก่ Plateau Seeing Star Sketchy Wi-Fi Lifesaver และ Opening Up Plateau แสดงให้เห็นว่า iPhone อยู่ในอารมณ์เศร้า หลังจากลืมตาดูโลกมา สิบสี่ ปี แต่ยังขาดฟีเจอร์หลายอย่างที่มีอยู่ใน Pixel เช่น ระบบซูม สามสิบ เท่า การถ่ายภาพดวงดาว และ เอ ไอ แต่ iPhone กลับเน้นไปพัฒนาฟองอากาศสีน้ำเงินในแอปข้อความ และในขณะที่ iPhone กำลังบ่นอยู่ แบตเตอรี่ก็หมดเสียก่อน Pixel ก็ร้องขอความช่วยเหลือ ใครก็ได้หาที่ชาร์จ Lightning ให้ที Seeing Star iPhone และ Pixel กำลังนอนชมดวงดาวยามค่ำคืนบนผืนหญ้า ขณะที่ Pixel กำลังชื่นชมกับดวงดาวนับพันบนท้องฟ้า iPhone กลับมองไม่เห็น และพยายามเปิดแฟลชทำให้ Pixel แซวว่า iPhone กำลังพยายามสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาว Sketchy Wi-Fi iPhone มีความระแวงอย่างมากเมื่อเข้ามาอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง และแนะนำให้ Pixel รีบปิด Wi-Fi เพราะอาจจะมีแฮกเกอร์อยู่แถวนี้ แต่ Pixel รู้สึกเฉยๆ และบอกว่าฉันปลอดภัยอยู่เสมอ เพราะมี วี เอ็น พี ในตัว ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ iPhone ต้องจ่ายเพื่อซื้อ ดังนั้น Pixel จึงแนะนำให้ iPhone เปิดโหมดเครื่องบินแทน Life Saving Pixel และ iPhone มาเที่ยวชายหาดแห่งหนึ่ง Pixel ชวนให้ iPhone ถ่ายวิดีโอเพื่อเก็บภาพสวยๆ แต่ iPhone แบตเตอรี่หมด Pixel ก็รีบนอนทับเพื่อใช้ Reverse Wireless Charging ทำให้ iPhone กลับมามีพลังอีกครั้ง และบอกกับ Pixel ว่าแบตหมดเพราะดูซีรีส์ Ted Lasso และก็ไม่คิดว่า Pixel จะทำอย่างนั้นได้ รองรับฟีเจอร์ Reverse Wireless Charging Opening Up เป็นโฆษณาเรื่องสุดท้าย โดยเน้นโปรโมท Pixel โฟร์ สมาร์ทโฟนจอพับได้รุ่นแรกของ Google ด้วยการนำเสนอรูปแบบตลกขบขัน ขณะที่ iPhone กำลังพูดถึงฟีเจอร์ต่างๆของ Pixel ในโฆษณาก่อนหน้านี้ Pixel ก็ดูเหมือนว่าจะมีเซอร์ไพรส์ก่อนจะกางหน้าจอออกมาทำให้ iPhone ถึงกับล้มทั้งยืน ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ผู้ใช้ iOS สิบเจ็ด ทั่วโลกจะรองรับฟีเจอร์ Communication Safety ช่วยให้เด็กปลอดภัยจากภาพที่ไม่เหมาะสม iPhone iPad และ Mac ที่อัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ด และ iPadOS สิบเจ็ด และ macOS Sonoma จะได้รับฟีเจอร์ Communication Safety ซึ่งจะถูกเปิดใช้งานเป็นค่าเริ่มต้น ช่วยป้องกันเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี จากรูปภาพที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็ก Communication Safety ไม่ใช่ฟีเจอร์ใหม่ ถูกนำมาใช้ครั้งแรกใน iOS สิบห้าจุดสอง แต่จำกัดเฉพาะในสหรัฐอเมริกา ก่อนจะขยายไปยังออสเตรเลีย เบลเยียม บราซิล แคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลี ญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ นิวซีแลนด์ เกาหลีใต้ สเปน สวีเดน และสหราชอาณาจักร สำหรับผู้ใช้งานที่อยู่ทั่วโลกจะได้รับฟีเจอร์ Communication Safety หลังจากอัปเดตอุปกรณ์เป็น iOS เจ็ด และ iPadOS สิบเจ็ด และ macOS Sonoma ฟีเจอร์ Communication Safety จะช่วยเบลอรูปภาพเปลือยอัตโนมัติเมื่อผู้ใช้งานได้รับจากแอปพลิเคชัน Message และจะขยายให้รองรับคอนเทนต์จาก AirDrop FaceTime ข้อความวิดีโอ รวมไปถึง Contact Poster ในแอป Photo หลังจาก Apple ปล่อย iOS สิบเจ็ด iPadOS สิบเจ็ด และ macOS Sonoma ให้อัปเดตที่มา MacRumors Apple ปล่อย Vision โอ เอส เวอร์ชันเบต้าออกมาเป็นครั้งแรก Apple ปล่อยระบบปฏิบัติการ Vision โอ เอส หนึ่งจุดศูนย์ Developer Beta ออกมาเป็นครั้งแรก หลังจากเปิดตัว เอส ดี เค หรือชุดพัฒนาซอฟต์แวร์ Vision โอ เอส ที่อนุญาตให้นักพัฒนาสามารถนำไปสร้างแอปพลิเคชันสำหรับ Apple Vision Pro เอส ดี เค สามารถเข้าถึงได้ผ่าน Xcode สิบห้า Beta แต่จะเปิดให้ทำการทดสอบได้ในเดือนหน้า เนื่องจากนักพัฒนายังไม่สามารถเข้าถึง Apple Vision Pro ในเดือนกรกฎาคม Apple มีแผนจะเปิดห้องปฏิบัติการสำหรับนักพัฒนาในบางประเทศ และนักพัฒนาบางรายจะสามารถสมัครเพื่อรับ เอส ดี เค สำหรับทดสอบแอปโดยตรงบน Apple Vision Pro ถึงแม้นักพัฒนาจะไม่สามารถดาวน์โหลด Vision โอ เอส หนึ่งจุดศูนย์ ลงบน Apple Vision Pro ได้โดยตรง แต่ซอฟต์แวร์อาจให้คำแนะนำเกี่ยวกับฟังก์ชันการทำงานที่ Apple Vision Pro สามารถทำได้ ที่มา Apple เวอร์ชันเบต้าสองของ iOS สิบเจ็ด และ iPadOS สิบเจ็ด ถูกปล่อยออกมาให้อัปเดตแล้ว Apple ปล่อย iOS สิบเจ็ด และ iPadOS สิบเจ็ด เวอร์ชันเบต้าสอง ออกมาให้นักพัฒนาซอฟต์แวร์ได้อัปเดตแล้ว หลังจากออกเวอร์ชันเบต้าครั้งแรกในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบสาม เมื่อ สอง สัปดาห์ก่อน นักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เข้าร่วมโปรแกรมทดสอบของ Apple สามารถรับการอัปเดตซอฟต์แวร์เวอร์ชันเบต้าได้ที่ App Setting General Software Update Beta Update และเลือก iOS เจ็ด Developer Beta โดย iPhone หรือ iPad ต้องลงชื่อเข้าสู่ระบบด้วย Apple ไอ ดี บัญชีเดียวกับที่ลงทะเบียนในโปรแกรมทดสอบของ Apple ทั้งนี้ผู้ใช้งานทั่วไปสามารถอัปเดตเวอร์ชันเบต้าได้แล้ว โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมรายปีเหมือนนักพัฒนา แต่การใช้งานมีข้อจำกัด ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ